สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ เช้าเช้าสดใส พามาดูดอกของเสน่ห์จันทน์นาคบานค่ะ สำหรับเราเราก็ว่ามันแปลกประมาณนึงเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่อะไม้พวกเนี้ยเราไม่ค่อยเห็นดอกเขาบานอะ จนเรา รู้สึกว่า เขาตูมแล้วเขาก็ร่วงไปเลย แต่ต้นเนี้ย เขาบานรับอรุณแต่เช้าเลยอะค่ะ ก็เลยจะพามาดูสักหน่อยนึง ต้นนี้เป็นต้น สุดหวงค่ะ <laughs> เสน่ห์จันทน์นาคเต็มฟอร์ม แล้วก็มีดอกบาน อันนี้จะให้ดูนะคะ ว่าปกติอะ เราเคยเห็นแต่แบบ เหมือนกับเขาตูมแล้วเขาก็โรยอะ ก้านยังสีนาคชัดขนาดนี้ แต่ต้นนั้นบานเฉยเลย เนี่ย อย่างเสน่ห์จันทร์ขาวก็ออกดอกเยอะแต่เราก็ไม่เห็นเขาบาน จนเราอะนึกว่าเขาไม่บาน ที่ไหนได้ เขาบานเฉยเลย นั่นคงเป็นเพราะ ความสมบูรณ์หรือเปล่า เนี่ย ก็เลยพามาดูเฉยๆแหละค่ะว่า เออเก๋อะ บานด้วย คือตั้งแต่เช้ามืดเปิดประตูมา เอ้า อะไรมันสีสว่างตะคุ่มตะคุ่มอยู่ตรงกระถาง นั่นแหละค่ะ ก็พามาดูเฉยๆว่า <laughs> ดอกเสน่ห์จันทน์นาคบานแล้ว อ่ะ แล้วก็ทุกครั้งนะคะ วันนี้ก็ขอจัดโปร ด้วยการแบ่งเสน่ห์จันทน์นาคต้นเล็กต้นนี้ ใครสนใจขอ 1,000 ถ้วนค่ะ แบ่ง1ต้น ตามนี้เนาะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อยากได้ก็ทักมาที่ไลน์เลยค่ะ จะแนบเอาไว้ ใต้คลิปนี้ เฉพาะต้นนี้นะคะ ตามสัญญาว่าจะมีโปรกับทุกๆคลิป 1,000 บาทเท่านั้น ทักก่อนได้เลย ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ